ทับหลีที่คนทั้งประเทศกินกันนะครับ ขึ้นชื่อนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับซาลาเปาทับหลี อ่าชุมพรห้าสิบสามกิโลนะคะ ออกจากระนองมา ผ่านกาบบุรีมาแล้วนะครับ บ้านเราอยู่กาบบุรีนะครับอ่าถึงแล้วนะครับ เซเว่นนะครับเซเว่นถึงแล้วนะครับเซเว่นเซเว่นทับหลี เห็นไหมร้านซาลาเปาทับหลีอ่าเลือกกินได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไส้หวานไส้ปู ไส้กุ้ง ไส้ถั่วไส้เค็มมีหมดนะครับ นี่นะครับซาลาเปาทับหลีนะครับ โอ้มีให้กินเยอะแยะเลยครับ แม่ค้าก็น่ารักนะครับ โอ้ ร้านนี้สวยแม่ค้าสวย อ่าร้านนี้ตานี่ก็อร่อยนะครับ ขึ้นชื่อ ร้านนี้ร้านเจ๊เจียวจ้าโอ้ร้านเจ๊เจียวนี่ดังเลยเนี่ย ไปขายอยู่ชุมพรเยอะแยะเลย นี่นะครับซาลาเปาทับหลี ถ้าใครไม่มีตังก็บอกได้นะครับ บอกแม่ค้าได้แม่ค้าใจดีนะครับแม่ค้าทับหลี ไม่ต้องมีสักบาทก็ทานได้นะครับ แต่โดนด่าหน่อยครับไอ้เหี้ย ซาลาเปาทับหลีใครมาระนองนี่ ไม่แวะซาลาเปาทับหลีนี่มาไม่ถึงระนองนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะครับอ่าฝั่งนู้นเป็นพม่านะครับ ห่างกันประมาณสามร้อยเมตรครับ ฝั่งนู้นเป็นพม่า อันนี้เป็นตะเข็บชายแดนนะครับ